ดูนี่สิเจ้บ้านใหม่เราเอ็งคิดว่าไงมันก็ไม่ได้แย่นะ ไป ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยเครื่องทำงานแล้ว เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับเคยเจ็ดร้อยห้าสิบสามกับเกม Minecraft ก็จาก part ที่แล้วนะครับที่เราเนี่ยได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่บ้าน บี ซี แล้วก็ได้ตั้งหลักปักฐานกันเรียบร้อยแล้ว ไม่เชิงว่าตั้งหลักหยุดเล่นไอ้พานี่สักทีได้ไหม เอาล่ะ
<laughs>
เราได้บ้านที่เราจะอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยแบบจะต้องปรับปรุงมันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับซึ่งบ้านตอนนี้เนี่ยมันแย่มากเหมือนกับว่าไม่มีคนใช้มาเป็นร้อยปีแล้ว ก็เลยต้องแบบจัดการให้มันใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มบูรณะบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกเราจะต้องขั้นแรกเราจะต้องใช้ขวานก่อนนะครับ ใต้บ้านอาการก็หนักอยู่นะเจ้ ถ้าจะทำชั้นใต้ดินก็พอได้นะ ดูนี่สิเจ้บ้านใหม่เราเอ็งคิดว่าไงมันก็ไม่ได้แย่นะ
แค่บอกให้หนูดูแต่มันไม่ได้อยู่ด้านบนสักหน่อยนะ
อ่า เดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องขุดจะแยกอยากแยกออกสักนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่กลับลงมาทำนี้อีก
โอเค
creeper สี่ตัว
ฮะอะไรนะ
creeper สี่ตัว
อือฮึ
creeper สี่ตัวมันน่าเกลียดเกินไป รับไม่ได้
อ่าฮะ
เอ่อ อืมได้เหล็กมาหกก้อนอะไว้ในกล่องแล้วกัน
สามก้อนก็พอแล้วหกก้อนมันเยอะไป
อย่าง
เอ๊ะ
น่าอย่างน้อยก็ตักเดียวสองถังไง
อือฮึ
ยังไงก็ต้องใช้สามถังแล้ว
อือฮึ เอาละ เอ่อ ต้องวางน้ำอีกนิดหน่อย ปึ๊บ
อะไรคือเฟล็กซิเนี่ย
ฮะ เฟล็กคืออะไร
อะไรคือเฟล็ก
แล้วเฟล็กคืออะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ไม่เลียว
แกเล่นมานี่แกได้รับ quest บ้างไหมเนี่ยเพื่อน
quest อะไรอ่ะ หมายถึง quest ที่เขาให้ทำมาเหรอที่รับบ้างแหละนิดหน่อย อืม ว่าแต่ตอนเล่นก่อนๆเราไม่เคยเจอบ้านทั้งหมดเลยนะไอ้บ้านหลังหลังแบบเนี้ย
ก็จริง
อือฮึ เอ๊ะ อ่าเผาเหล็ก ไม้ตัวก็มีเยอะ เผาเลยกัน อ่านี่ปกติเราจะเผาแล้วมีควันออกมาใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแล้ว ตอนนี้ไอ้ปล่องดูดควันเนี่ยมันจะดูดให้ควันออกไปข้างนอกอืม ทุกคนเห็นไหมมันจะแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าเราทุบออกเนี่ยมันก็จะมีควันกลับมาเหมือนเดิม นี่นะครับ จะเริ่มแบบคลุ้งในบ้าน
มีโซลาร์เซลล์ที่เป็นพวกของ All the Mods ด้วยพี่เบน
อือฮึ แต่ตอนนี้พี่จะทำเอ่อกังหัน น้ำของพี่ต่อ เพื่อที่ว่าบ้านเราเนี่ยจะได้มีไฟฟ้าใช้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเจาะรูหน่อย เอาเป็นตรงไหนดีเจ้ตรงนี้เลยไหม
เอาควรบูรณะกำแพงด้วยนะ
ควรทำประตูตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าพี่จะได้เอาไปซ่อมได้เรื่อยๆ
ดูน่าเกลียด
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาแล้วแต่ว่าต้องออกเกมเข้าใหม่สักรอบนึง ก็อ่ะนะมันก็เลยวาร์ปกลับมามีอะไร ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้สักนิดนึงแล้วก็ปรับให้มันเหมือนเดิม เอ๊ะ เดี๋ยวเอาอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกัน ก็แปะ อ่านี่ไง ได้นะครับตรงนี้มันจะได้ดูโล่งๆหน่อยแล้วก็ แปะ ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ทำประตูตรงนี้ ให้เดินออกไปได้ง่ายนะครับ โอเค ไปเราก็จะแปะติดเครื่อง อันนั้นไว้แถวตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวตรง อยู่ในตู้นี้นะ อ่านี่ <laughs> แต่ของในตัวไม่ reset นะเจ้
ฮะ
ของในตัวไม่ reset
กำลังเข้าเกมอยู่ป่ะเนาะ
อ่าฮะ พี่จะเอากังหันห้าอันไปทำอะไรกันนะ อยากรู้จังเลย
อืม อืม อืม
อะไรของเอง จะทำอะไร นี่เตาเผาอยู่นี่ อ๋อ นี่ทำอะไร
ไม่เดิน
ฮะ อ๋อ หมายถึงอันนี้นะ
อืม
อ่ะ พี่ทุบออกแล้ว แล้วก็ เห็นยัง
ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำอันนี้เองก็ได้ เอ๊ะ เรียบร้อย นี้เราก็ต้องหาน้ำ ซึ่งน้ำหาไม่ยาก มีน้ำพุอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว อ่า โอ้ ไม่ต้องไปถึงน้ำพุก็ได้ มีบ่อน้ำอยู่ใกล้บ้านนี่ดีจริงๆนะเจ้ว่าไหม
อ่ะมีบ่อน้ำอยู่ใกล้บ้าน
ฮะ ละนี่ก็วาง เอ๊ะ เรียบร้อยทีนี้ก็ไปข้างหลังกัน อืม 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 พี่ทำถูกหรือเปล่าวะ ใช่ พี่ทำถูกแล้ว เอาละเจ๊ มันผลิตไฟฟ้าละ
คอมก็อยู่ในบ้าน
เร็วๆเข้ามาเจ๊ ฮะ
คอมก็อยู่ในบ้าน
ทำไม ทำไมแกไม่ต่อไฟ ฮะ
ทำไม่เป็น
ไอ้เจ้าคนเลว นี่ ปิดเรียบร้อย แล้วก็ ข้าวหาข้าวกินก่อน ทำอะไรของแกเนี่ย เอาละหา ไฟ สายไฟก่อน เอาสายไฟแบบดีกว่าเดิมดีกว่าไหมเจเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบสายไฟยุคเก่าเท่าไหร่เลย มันทำให้ไฟช็อตเราได้
อ่าดีกว่าเดิมนั่นแหละดีละ
ใครจะไม่ชอบของที่ดีกว่าเดิมอ่ะเนาะ ว่าไหม
อือฮึ
อ่า สายไฟ อันนี้ไง redstone กับไอ้นั้น เหล็กดำจำได้ว่าพี่มีเยอะ อ่า อยู่ในนั้นหมดแล้ว
เอาจริงเราฆ่าโกเลมก็ได้นี่นะ
เออนะ เอาละทีนี้บ้านเราก็จะได้มีอารยธรรมเพิ่มขึ้นสักที เอ้ยไม่ใช่ต่อสักที ว่าไหม โอเค แปะลงไป แล้วก็ สายไฟ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เครื่องทำงานแล้ว แต่ไฟก็เข้าค่อนข้างช้าเหมือนเดิม แต่ก็มีไฟใช้อะ เก็บของแล้วละ ดีจริงๆ อืม พี่ว่าเราควรทำที่เก็บของเพิ่มนะพี่
พี่ benz พอจะมีบ่อน้ำ
ฮะ บ่อน้ำทำไม
อืม ใช่บ่อน้ำ
เย้เอาเป็นว่า part นี้ ก็ part นี้เรียบร้อยนะครับ เราบูรณะบ้านหลังนี้ แล้วก็เอ่อ ทำกังหันน้ำแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว คือย้ายคอมพิวเตอร์มาอยู่บ้านนี้แล้ว ทีเนี้ยบ้านเราก็พร้อมสำหรับการพัฒนาขั้นต่อไปแล้ว เพื่อที่แบบจะกลายเป็นหลักของบ้านเราอ่ะ แบบอ่า นั่นแหละ กลายเป็นสิ่งที่สุดยอดแหละ อ่า สำหรับนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามอะไรให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย